สวัสดีครับแฟนเพจทุกๆท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดมณีวงศ์ อำเภอดงละคร จังหวัดนครนายกนะฮะ เราจะพาท่านทุก มาเยี่ยมชมวัดกัน ห่างหายกันไปนานนะครับ กับเพจพ่อหมูแม่หมี เพราะว่าเราป่วยเป็นโควิด
ไม่ใช่ค่ะ ติดภารกิจโควิดค่ะ
อ่ะฮะ เดี๋ยวจะหมุนกล้องมาให้ชมกันนะครับผมชมกันไปตามอัธยาศัยเลย อ่าฮะ นะครับ เนี่ยครับที่เขาว่าสวยนักสวยหนา วังพญานาค เข้าไปชมกันข้างใน ขับรถจากกรุงเทพมาประมาณ50 นาทีเองฮะ วัดมณีวงศ์ search ใน Google ก็เจอครับผม สวยๆ ที่นี่ เอา คุณนายเร็ว ที่นี่ รูปปั้นพญานาค พ่อปู่ ศรีสุโธ สวยงามมากครับ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมฉายาลักษณ์ของพระนเรศวรพร้อมทหารคู่ใจนะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วครับ ถ้ำพญานาค สวยงามอร่ามแท้แลตะลึง
โอ้โหสวยมากเลยค่ะข้างใน ก็อันนั้นเป็นพระองค์จริงๆพระรูปปั้นเหรอ
เขาจะถ่ายเป็นวิดีโอ เข้ามาแล้วครับเข้ามาถูกภายใน วังพญานาคนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังเดินผ่านซุ้มพญานาคไปตามทางนะครับ ซึ่งถ้าจะเสร็จสมบูรณ์นี่ก็คงจะสวยงามมากที่นี่ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ท่านฤาษีดูดิ นี่ก็ เป็นซุ้ม ทางออกแล้วนะครับ นะฮะ
มีแต่พระฤาษีทุกองค์เลย
ท่านฤาษีทุกตนเลยครับ สวยงามมาก นะครับกำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ คาดว่าคงจะต้องประมาณเป็นปี ว่าจะเสร็จสมบูรณ์ เสร็จหมดคงจะสวยงามมาก อันนี้ก็พามาดูคร่าวๆก่อนไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านมาดูใหม่ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อ พกข้าวเหนียวมาด้วยนะคนที่มาวัดเนี้ย เพราะว่าที่นี่มีน้ำตก เอาไก่ย่างมาด้วยยิ่งดี